อึกเลย
อีน้ำคลองปะเนี่ย
เออไม่อร่อย
อะไรอ่ะน้ำหญ้าเหรอเอาหญ้าผสมน้ำให้ผมกินเหรอใช่ไหมมีความกลิ่นหญ้าธรรมชาติเลยอ่ะ
ที่อยู่หน้าตึกอ่ะ
เฮ้ย ถุย
อร่อยปะให้กินหมดแก้วกินปะ
ไม่กินกินทำไมไม่กิน
ให้ดมก่อนเลย
มีกลิ่นเหม็นอ่ะน้ำคลองปะเนี่ย คลองแสนแสบข้างออฟฟิศใช่ไหมยอมรับมามันกินได้จริงวะเนี่ยแค่กลิ่นก็ไม่กล้าเข้าปากหรอปะ แหละ อี แย่ กินของใบเขียวอ่ะใบไม้อะไรที่มันเบ่นเขียวมากๆไม่รู้อ่ะ
เฉลย
ยากอ่ะ
ต้นหญ้าที่อยู่หน้าตึกค่ะเอามาปั่น
โหดร้ายไปป่ะ
มันคือน้ำใบบัวบกให้กินทุกเช้า
ไม่เอาอ่ะ
กินเล่น
หยุดกินเล่นก่อนเราไปกินอะไรที่มันอร่อยกว่านี้ได้ไหม
อุ้ยยากอ่ะมันเหมือนแบบเอาผักมาคั้นน้ำอ่ะ ผักอะไรก็ไม่รู้ที่แบบว่าไม่ได้ขายอ่ะถ้าขายเจ๊งอ่ะเจ๊งอ่ะถ้าร้านเนี้ยมัน หอมก็ไม่หอม อร่อยก็ไม่อร่อยไม่ได้หรอไม่ชอบปิดคืนด้วยนี่ลูกค้าหรือเปล่านะด่าไปเยอะเลย
หอมไหมคะ ดมไปถึงไหนแล้วเนาะ
มันติดจมูกแน่เนี่ย
กินเลย เออช้อนผิดด้าน
ไม่ไหวอ่ะ
ให้น้ำให้น้ำ มาเปิดให้
มันคืออะไรคะเมื่อกี้
เมื่อกี้คือ
แกงกันสุด
ลมได้ไหม เหม็นเขียวรู้สึกบีแกนมากเดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวก่อนเนาะ ไม่อร่อย เหม็นเขียวมากโอ๊ยเครียดเลย น้ำใบบัวบกใช่ไหม จริงเหรอเอาดีๆไม่เคยกินมาก่อนแต่แบบกินมันเหม็นเขียวแล้วก็คิดว่าแบบมันอะไรก็ไม่รู้ว่าไม่เคยกินผักเขียวขนาดนี้อ่ะโอ้เหม็นมาก
อันนี้มาแบบเขียวๆด้วยอ่ะ
อร่อยไหมคะ
เราแบบเกลียดอะไรเขียวๆแบบนี้มากอะแต่นิวรู้ว่ามันคืออะไรน้ำใบบัวบก
เฮ้ยเก่ง
เพราะเราเกลียดมันมาก
มาเปิดได้เปิดตาได้เปิดตาได้
ดูสีดิแบบโคตรเขียวอ่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกมากครับ
ให้มาอีกมาไหมคะ
มาครับแต่ว่าขอเป็นแบบอาหารอร่อยๆนะครับคุณคือ Channel Foodie ไม่ใช่เหรอคุณต้องหาอะไรอร่อยๆมาให้เรากินสิ
ติดตามคอนเทนต์สนุกๆได้ที่ Shopee Foody นะคะบ๊ายบาย